ไฮโยสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Gamer News นะคะ วันนี้พวกเราก็มาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมให้เพื่อนๆได้ฟังกันเช่นเคยเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเรานำมาฝากกันถึง สาม ข่าวเลยทีเดียว แซ่บๆทั้งนั้นเลยด้วย รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เชิญไปรับชมกันได้เลยอ่ะแต่ก่อนจะไปกันนะคะ เอื้อมมือไปกดไลค์กันเอาไว้หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ ตำรวจจีนร่วมมือกับ Tencent จับกลุ่มคนสร้างโปรแกรมโกง คุณตำรวจจากประเทศจีนนะคะ ร่วมมือกับ Tencent เข้าจับกลุ่มคนสร้างโปรแกรมโกง หลังกวาดรายได้ไปมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท คือกว่าจะจับเจ้าใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะ คุณตำรวจเขาเนี่ยก็ใช้เวลามากกว่า หนึ่ง ปีเลยทีเดียว และก็ถือว่าการเข้าจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยได้ตัวใหญ่ของวงการโกงเกมเลยล่ะค่ะ ในการจับกุมครั้งนี้นะคะ คุณตำรวจเนี่ยได้เข้าไปปิดสถานที่ทำงานของคนสร้างโปรแกรมโกง เป็นเว็บไซต์กว่า สิบเจ็ด เว็บไซต์แล้วก็ผู้ขายกว่า สิบ รายเลยล่ะค่ะ และจากรายชื่อเกมที่เหล่าคนโกงพวกนี้ทำการโกงไปนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นเกมมือถือ รองลงมาก็เป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Overwatch หรือว่า Valorant โดยยอดรายได้ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ในประเทศจีน แต่เป็นรายได้ที่ขายไปทั้งโลก และนอกจากนี้นะคะ คุณตำรวจเขาก็ยังเริ่มขยายผลไปยังเจ้าอื่นๆที่ทำแบบนี้อยู่ด้วย เอาเป็นว่าพวกเรานะคะ จะคอยเอาใจช่วยพี่ๆตำรวจให้จับคนโกงพวกนี้ได้ไวๆนะ เพื่อสังคมเกมที่น่าอยู่ในอนาคตค่ะ นักล่าสายดุเคลียร์เนื้อเรื่องหลัก Monster Hunter Rise ภายใน สี่ ชั่วโมง จะว่าเกมเนื้อเรื่องในภาคนี้มันสั้นหรือว่าผู้เล่นเกมนี้เก่งกันเกินไปคะเนี่ย ก็เพราะว่ามีผู้เล่นมอนฮันภาคใหม่เนี่ยเคลียร์เนื้อเรื่องในเกมภายในเวลาแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง ตามปกติแล้วนะคะมอนฮันเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องของเกมที่ค่อนข้างจะยาว อย่างภาค World นะคะถ้านับเวลา cutscene ด้วยก็ สิบ ชั่วโมงขึ้นไปเลย ส่วนภาคเก่าๆนะคะอย่างต่ำก็ แปด ชั่วโมงค่ะ แต่พอมาภาค Rise นี้นะคะ ถูกเกมเมอร์เนี่ยเคลียร์ไปด้วยเวลาแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับเหล่าเกมเมอร์อยู่พอสมควรเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับแฟนมอนฮันนะคะ ก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเกมซีรีส์นี้เนี่ยของจริงมันเริ่มหลังจากที่จบเนื้อเรื่องหมู่บ้าน เพราะว่าความยากของเกมเนี่ยมันอยู่ในโหมดออนไลน์ หลังจากที่เข้า hub แล้วต่างหากทำไมนะหรอคะ เพราะว่าในนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วย quest ที่ยากขึ้น มอนที่เก่งขึ้น พร้อมกับบรรดา monster ที่บางตัวก็ไม่มีในหมู่บ้านด้วย และนอกจากนี้นะคะใน hub เนี่ยก็ยังแบ่ง quest ออกเป็น low rank และก็ high rank ซึ่งมันจะเป็นตัววัดความยากของ quest อีกด้วยค่ะ แฟนๆมอนฮันนะคะเขาก็เลยแซวกันว่าที่นายเล่นผ่านอะมันก็แค่ tutorial เท่านั้นแหละ <laughs> Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด อัปเดต patch ใหม่แล้วจ้า ปล่อยให้รอกันมานานมากเลยนะคะ ในที่สุดการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ของเกม Cyberpunk สองพันสิบเจ็ด ที่หลายคนรอคอยเนี่ยก็กำลังจะมาถึงแล้วใน patch หนึ่งจุดสอง ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะคะ จะเป็นการแก้ไขครั้งใหญ่สุดๆของตัวเกมเลยก็ว่าได้ โดยได้มีการปรับปรุง mechanic ของตัวเกม และก็รูปแบบการเล่นครั้งใหญ่มากๆ จนแทบจะเป็นเกมใหม่เลยทีเดียวค่ะ อาทิเช่น การแฮกที่ต่อไปนี้นะคะ จะไม่สามารถฆ่าเหล่า เอ็น พี ซี ได้แบบเป็นผักปลาเหมือนแต่ก่อนแล้ว หรือว่าการปรับความฉลาดของ เอ็น พี ซี ให้มีการตอบโต้กับผู้เล่นได้มากขึ้น จากเดิมนะคะที่ส่วนมากเนี่ยเอาแต่ยืนเฉยๆในหลาย quest รวมไปถึงการเก็บไอเทม quest นะคะที่เพียงแค่หิ้ว เอ็น พี ซี quest หากมีของสำคัญอยู่เนี่ยเราก็จะเก็บได้เลยเป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมาก โดยความยาวของ Patch Note เนี่ยคือยาวมากกว่า แปดพัน คำเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากเล่นเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ในรูปโฉมใหม่ ก็รอติดตามเร็วๆนี้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังจบแล้วเนี่ยมีตรงไหนคันไม้คันมืออยากพิมพ์อยากเมาส์กันบ้างเปล่า เม้นกันเอาไว้ได้เลยนะ คือเราเองเนี่ยก็อยากเมาส์เหมือนกันค่ะ อย่าปล่อยให้เราเหงาแบบนี้เลย และทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามช่อง AIS eSports กันเอาไว้ด้วยนะ ทั้งข่าวสาร ทั้งกิจกรรม ทั้งการแข่งขัน พวกเราเนี่ยเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันทุกวันเลย เพราะฉะนั้นนะคะจิ้มกระดิ่งกันเอาไว้เลยค่ะ แชร์ไปป้ายยาให้เพื่อนๆด้วยจะขอบคุณมากเลยนะคะ และกลับมาเจอกันใหม่นะไฮยา